โดนโดนมันกเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินวันนี้มาอยู่ที่สวนอะโวคาโดของผู้ใหญ่ไพเราะ
ปานทิมครับ
ปานทิมนะครับ ที่หมู่ที่ 3 ตำบล
ครับ ลมไทย
รวมไทยอำเภอพบพระไม่มีชีนะที่นี่นะจังหวัดตาก อันนี้คือต้นอะโวคาโดพิเศษสุดนะแฟนซีหนึ่งต้นมี3สายพันธุ์ แต่ว่าสายพันธุ์อะไรบ้างผมไม่ทราบต้องทำผู้ใหญ่เองเพราะเจ้าของเองนะ
มันเป้ช่วยจับ
นี่คืออะไรบ้างเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ย
อันนี้บัคคเนียครับ
นี่บัคคเนียอันนู้นน่ะ
อันนี้ก็พื้นเมืองครับ
พื้นเมืองอันนี้
พื้นเมืองครับแต่มันคนละอย่างกัน
ทำไมต้นหนึ่งมีตั้ง3ต้นทำยังไง
ก็เวลาเราตัดที่ไหนเราอร่อยก็เอามาใส่ได้หมดเลย
มันแปลว่าเดิมทีต้นใหญ่ๆนี่นะมันเป็นอะไร
มันเป็นพื้นเมือง มันไม่อร่อยครับ
เป็นอะไรพื้นเมือง
พื้นเมืองที่เราเอาเม็ดมาปลูก
อ๋อ
ไม่อร่อยเราก็ตัดแล้วก็ให้มันแตกมาแล้วก็เอาเราอยากได้พันธุ์ไหนก็เอาพันธุ์นั้นมาใส่เลย
กับ อ๋อ
มาอยู่ด้วยกันมันจะไม่กลาย
สมมติว่าผมมีที่อยู่นิดเดียวเนี่ยบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยแต่ว่าผมอยากจะกินอะโวคาโด3สายพันธุ์ยกตัวอย่างนะ
ก็ต้นเดียวพอ
เอามีต้นเดียว
ครับได้สามสายพันธุ์
อยากจะกินต้นอะไรเข้ามาก็เอา
ใช่ใช่คนละมุมไปเลย
เสียบยอดอย่างนี้เลย
ครับ
4กิ่ง4มุมใช่ไหมบ้านเรานี่มีตั้ง10กว่าสายพันธุ์
ครับ ครับ
เล่นซะเลยสัก5สายพันธุ์เนาะปลูก 2ต้นได้ครบเลย
ครับเฉพาะในแปลงนี้ก็10 กว่าสายพันธุ์มั้งเนี่ยนะ
นะ ยากไหมฮะ
ก็ไม่ยากอะง่ายครับ
คือทำยังไงเอาง่ายๆวะ
ก็เพราะเราตัดแล้วให้มันแตกขึ้นมาแตกมายังแตกขึ้นมาเราเลือกเลย
ครับ ครับ อ่ะ
เราจะเอาสามต้นแล้วก็ อะไรต้นไหนที่เรากิ่งไหนที่มาเราก็เลี้ยงไว้ก่อนให้มันขึ้นมาสวยๆ
ครับ ฮะ
อันนี้บัคคเนีย
ฮะ
อันนี้ ปีเตอร์สัน
ฮะ
อันนี้พิงเคอร์ตัน
ครับ เสียบประกบเลย
ครับมันจะพอเราตัดนะถ้าต้นเล็กๆนี้เราเสียบเปลือกได้เลยเนี่ย
ครับ
แต่ต้นใหญ่เราต้องเปลือกมันหนาแล้วก็รอให้มันแตกก่อน
ครับ รอให้มันแตก
ครับแตก
พอแตกปุ๊บขึ้นมาก็ปล่อยให้ต้นใหม่มา
ครับ
แล้วก็ประกบเลย
ครับเนี่ยแผลเก่ามันเนี่ย
อ๋อนี่ประกบนี่ลักษณะอย่างนี้ถ้าได้อย่างนี้
แผล นี่ก็แผลอันนี้แผลเก่า
นี่นะฮะ
ครับแผลเก่าครับ
ก็พูดยังภาษาชาวบ้านเขาจะเรียกว่าอะโวคาโดแฟนซีมีต่ออยู่ต่อเดียวนี่สามารถ
ครับ ปลูกได้หลายพัน
ปลูกได้หลายสายพันธุ์อย่างต้นนี้อย่างน้อยที่สุด3สายพันธุ์นี่ก็คือภูมิปัญญาของชาวบ้านที่อยู่กับอะโวคาโดคือ
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ไพเราะนั่นเองนะครับขอบคุณมากคุณใหญ่มาก
ครับผม ครับผม
ครับครับขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลมานะครับนี่นะครับ อยากจะปลูกอะโวคาโดมี1ต้นได้กินได้3สายพันธุ์นะครับ